بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับแบบฝึกอ่านกีรออาตีเล่ม4นะครับวันนี้มาอยู่ที่หน้า 12สำหรับวันนี้นะครับก็จะ มีการมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสระตัวใหม่นะ สระตัวนี้นะครับหน้าตาของมันก็คือจะเป็นนะครับหยักๆอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ นะครับสระตัวนี้นะครับ บางคน บางหนังสือบางเล่มนะครับเขาจะบอกว่าชิดดะ นะครับบางเล่มก็ชัดดู บางเล่มก็บอกว่าตัชดีดนะครับ ก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ สำเนียงคนสามจังหวัดนะครับคนลายูก็บอกว่าซัดดูนะครับซัดดูซัดดู ก็ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสระตัวนี้นะครับก็คือจะทำหน้าที่นะครับในการทำให้คือถ้าตามความหมายเดิมของมันก็คือหมายถึงการเน้นนะครับทำให้เกิดการเน้นนะ ส่วนหน้าที่ของมันนั้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผม ขอใช้เอกสารเพิ่มเติมนิดนึงนะครับจะได้อธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูในตัว เอกสารตัวนี้ก่อนนะครับ นะ โอเคนะครับเจ้าตัวตัชดีดนะครับหรือ ชิดดะนะครับตัวนี้นั้นนะครับ หน้าที่ของมันนะครับก็คือจะทำให้ตัวพยัญชนะนะครับที่มันไปเขียนกำกับไว้นั้นนะครับ เกิด เขาเรียกว่าไงเหมือน double นะครับ double คือทำให้ มีหน้าที่นะครับสองอย่างขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะครับมีตัวมีมกับตัวซีนนะครับแล้วก็ มีตัชดีดอยู่ที่ตัวซีนนะครับแล้วก็มีสระกำกับแบบนี้นะครับความหมายของมันนะครับก็คือว่าตัวซีนตัวนี้นะครับหน้าที่ของมันหน้าที่หนึ่งคือ เป็นหน้าที่ที่ทำให้เกิดการผสมเสียงเป็นตัวสะกดนะครับ เป็นสุกูลพูดง่ายๆว่ามีสุกูลนะครับ เป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นสุกูลนะครับกำกับในขณะเดียวกันอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่รับสระนะครับซึ่งจะรับสระอะไรก็ต้องดูว่ามีสระอะไรกำกับควบคู่อยู่กับตัชดีดนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเป็นสระฟัตฮะห์นะครับดังนั้นตัวซีนนะครับที่เจ้าตัวตัชดีดตัวนี้ไปกำกับไว้นะครับก็จะทำหน้าที่2หน้าที่นะครับหน้าที่หนึ่งคือเป็นตัวสะกดนะครับก็คือเหมือนใส่สุกูลนะครับและอีกหน้าที่หนึ่งคือใส่ฟัตฮะห์นะครับ ดังนั้นคำนี้ก็จะอ่านว่ามัสซา มัสซา นะครับอ่านเหมือนกันนะครับมัสซา ทีนี้นะครับอีกตัวหนึ่งมาดูนะครับอีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีตัวซอดกับตัวลามนะครับแล้วก็เจ้าตัวลามนะครับมีตัชดีดกำกับอยู่นั่นแสดงว่าเจ้าตัวลามตัวนี้นะครับจะต้องทำหน้าที่2หน้าที่นะครับ ถ้าเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อขยายให้เห็นนะครับชัดเจนก็คือว่าเจ้าตัวลามตัวหนึ่งนะครับจะทำหน้าที่เป็นสุกูลนะครับคือทำหน้าที่ในการเป็นตัวสะกดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็รับสระนะครับซึ่งจะเป็นสระอะไรนั้นมาดูตรงนี้เป็นกัสรอนะครับก็ต้องเป็นกัสรอนะ งั้นเราก็จะอ่านว่าซอลลี ซอลลี นะครับ อ่านเหมือนกันนะครับซอลลี ซอลลี ลองดูอีกคำหนึ่งนะครับอีกคำหนึ่งนะครับอันนี้จะเห็นว่าผมใส่ตันวีนนะครับเป็นสระคู่นะครับซึ่งสามารถใส่สระคู่ได้ด้วยนะครับสระคู่ก็สามารถกำกับอยู่ร่วมกันกับตัชดีดได้นะครับ ตัวนี้สังเกตว่าเป็นตัวฮัมซะห์นะครับ มีตัวฟะนะครับซึ่ง มีตัชดีดกำกับอยู่แสดงว่าเจ้าตัวฟะตัวนี้ต้องมีทำหน้าที่สองหน้าที่นะครับก็คือหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นสุกูลนะครับเป็นตัวสะกดอีกหน้าที่หนึ่งก็รับสระนะครับสระที่เขียนกำกับไว้นะครับเป็นกัสรอไตนะครับดังนั้นเราก็จะอ่านว่า อุฟฟิน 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 นะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็น อธิบายถึงหลักของมันนะครับว่าตัชดีดนั้นจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมานะครับทำหน้าที่อย่างไรนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในเนื้อหาของวันนี้นะครับ ในเนื้อหาวันนี้นะครับจะแตกต่างออกไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวนูนนะครับตัวนูนที่มีตัชดีดนะครับ ตัวนูนที่มีตัชดีดเมื่อเป็นตัวนูนนะครับเราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าหน้าที่หลักๆของเจ้าตัวตัชดีดตัวนี้นั่นก็คืออย่างที่บายไปแล้วนะครับว่า มันมีอยู่บนตัวนูนใช่ไหมครับก็แสดงว่ามีตัวนูนตัวหนึ่งละที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะครับใส่สุกูลแบบนี้ในขณะที่อีกตัวหนึ่งก็ต้องดูนะครับว่ามีสระอะไรเขียนกำกับในที่นี้ฟัตฮะห์นะครับ อันนั้นก็จะอ่านว่าอินนะ นะครับสิ่งที่เราต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าให้เพิ่มการหน่วงเสียง นะครับนั้นตรงนี้จำหลักไว้เลยนะครับตัวนูนสุกูลนะครับจะไปเจอในตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเห็นใส่สระตัชดีดกำกับแบบนี้นะครับ อย่าลืมว่าจะต้องมีการหน่วงเสียงนะครับจะต้องมีการหน่วงเสียงด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่การผสมเสียง แล้วก็ใส่สระเฉยๆไม่ได้นะครับต้องมีการ หน่วงเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนูนตัวนั้นจะเป็นตัวนูนที่อยู่ในคำเดียวกันหรือจะเป็นกรณีของตัวนูนที่เกิดการเชื่อมระหว่างคำก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่ามีตัชดีดเขียนกำกับเอาไว้นะครับให้เราหน่วงเสียงเสมอนะครับสำหรับตัวนูนนะครับ ทีนี้ตรงนี้อ่านว่าอิน นะนะครับ ใน คำอธิบายข้างล่างก็บอกให้หน่วงยาวๆนะครับที่บอกให้หน่วงยาวๆเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากว่า เรื่องตัวนูนตัชดีดนะครับ คนมักจะอ่านพลาดบ่อยนะครับแล้วก็บางครั้งก็หน่วง สั้นเกินไปนะครับโดยเฉพาะเวลาเราสอนเด็กๆนะครับคุณครูที่สอนเด็กๆเนี่ย อาจจะต้องเน้นเสียงให้ลากให้ยาวๆนิดนึงเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยธรรมชาติก็คือเขาจะอ่านแบบเร็วๆนะครับแล้วก็บางครั้งก็ทำให้แทบจะไม่มีการหน่วงเสียงเลยนะครับถ้าเราหน่วงเสียงแบบ สั้นๆบางครั้งเวลาเด็กไปอ่านปุ๊บเขาก็จะอ่านแบบเร็วตามภาษาเขานะครับมันก็ทำให้ไม่มีการหน่วงเสียงเกิดขึ้นมานะครับดังนั้นเน้นให้มันยาวๆนิดนึงนะครับพอเรายาวที่เราเนี่ยพอเราไปเด็กไปอ่านนะครับก็เขาก็จะสั้นของเขามันก็จะพอดีนะครับ มันก็จะพอดีพอเราก็อ่านเร็วๆนะครับดังนั้นตรงนี้เพื่อให้เกิดความเคยชินนะครับก็เน้นให้มันยาวๆนิดนึงนะครับหน่วงเสียงมันยาวๆหน่อยนะครับอิน นะ โอเคอันนี้นะครับอ่านว่าอิน นะกุม อิน นะกุม โอเคนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่ามีแบบฝึกอยู่ข้างล่างนะครับก็แนะนำนะครับถ้าหากว่าเข้าใจหลักการในการ ผสมเสียง หลักการในการอ่านเจ้าตัวตัชดีดตรงนี้แล้วนะครับแนะนำนะครับว่าลองกดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็ลองอ่านด้วยตัวเองสักหนึ่งรอบก่อนก็ดีนะครับลองพยายามด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมากดฟังนะครับแล้วก็มาฝึกฝนด้วยกันอีกรอบนะครับ โอเคในส่วนของผมขออ่านนะครับในส่วนแบบฝึกอ่านตรงนี้ก็คำ ประโยคละสองครั้งนะครับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาดูนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ อิน อินนาแล้วก็ มีอลิฟนะครับแสดงว่าต้องอ่านยาวนะครับต้องอ่าน2จังหวะแล้วก็ปรากฏว่ามีสระมีสัญลักษณ์มัดนะครับ แต่ว่าต้องอ่านยาวนะครับกว่าเดิมนะก็ต้องอ่านประมาณ3จังหวะนะครับ3-5จังหวะ นะตรงนี้ต้องอ่านยาวด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าบางครั้ง สระตัวที่อยู่ถัดไปเนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลในการผสมเสียงด้วยนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตัวนูนตัชดีดนะครับก็มาเจอกับ อลิฟด้วยนะครับแสดงว่าก็ต้องอ่าน2จังหวะนะครับแล้วก็มีสระมัดข้างบนก็แสดงว่าต้อง3ขึ้นไปนะครับ3-5ลองดูนะครับ อินนาอันซารนากุม อินนาอันซารนากุม โอเคลองไปคำต่อไปนะครับ นูนตัชดีดอยู่นี่นะครับอย่าลืมก็คืออย่าลืมหน่วงเสียงนะครับ ยะฮัน นามะ ยะฮัน นามะนะครับคำหลังนะลองดูนะครับ วะญะอัลนาญะฮัน นามะ วะญะอัลนาญะฮันนะมะ โอเคครับต่อไป ตัวนี้ตัวตัชดีดคือตัวนูนเหมือนกันนะครับ เขาจะเขียนสั้นนิดหนึ่งนะครับ ลองดูนะฟะอิน นามาฮิซาบูฮู ฟะอิน นามาฮิซาบูฮู ต่อไปนะครับอยู่ตรงนี้นะตัวนูนนะครับตัชดีดอย่าลืมหน่วงเสียงนะครับ ลาตารอวุนนัลญะฮีมะ ลาตารอวุนนัลญะฮีมะ ต่อไปนะครับ อิน นามาตูอาดูนะ อิน นามาตูอาดูนะ ต่อไปนะครับ นี่ดูสังเกตตัวนูนตัชดีดนะครับ ตัวนูนตัชดีดนะครับ ฟัตฮะห์แล้วเจออะลิฟตัวเล็กนะครับงั้นต้องอ่านสองจังหวะนะครับนะยัน นานะครับคำว่านานะครับ พอมีตัวอะลิฟด้วยนะครับตัวอะลิฟเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ลองดูทั้งคำนะครับ เราดอติลจัน นาติ เราดอติลจัน นาติ โอเคต่อไปนะครับ อินนะฮุมยะเรานะฮู อิน นะฮุมยะเรานะฮู ต่อไปนะครับ อินนะอะลัยนาลัลฮุดา อิน นะอะลัยนาลัลฮุดา อัมญันนะตุลคุลดิ อัมญัน นะตุลคุลดิ อิน นากุน นามุรซาลีนะ สองจุดเลยนะครับที่มีตัชดีดนะอินนากับกุน นานะครับ อิน นากุน นามุรซาลีนะ ไปนะครับเหมือนเดิมนะครับเนี่ยตัวนูนตัชดีดสองตัวนะครับ อินนากุน นาตอกีนะ อิน นากุน นาตอกีนะ ต่อไปนะครับ ตัวนูนตัชดีดนะครับสองตัวนะ ตัวนี้ตำแหน่งนี้นะครับกับตำแหน่งนี้นะครับดูให้ดีนะครับ วะซันนะอัน นะฮุลฟิรากุ วะซัน นะอัน นะฮุลฟิรากุ โอเคนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหน้านี้นะ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คล่องนะครับก็ลองฝึกนะครับอ่านหลายๆครั้งหน่อยนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ไม่น่า จะยากเกินความพยายามนะครับ โอเคนะครับก็คงจะจบหน้านี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหน้าถัดไปนะครับเราจะ เจอตัชดีดนะครับในกรณีของ พยัญชนะตัวอื่นนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์